มาแล้วมาแล้วสวีดัสสวัสดีพบกับผมอีกครั้งหมีแบรี่กับช่อง Playhard Smartwork วันนี้มี Global Event ใหม่ที่มีชื่อว่า Polarity Switch เป็น Event ที่จะแจกกล่องของเราที่สำคัญได้ Exotic 2 กล่องถ้าเก็บสะสมดาวครบ โดยภารกิจทั้งหมดนั้นจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 วัน ใน 4 วันนั้นเราต้องทำภารกิจที่แตกต่างกันออกไปเพื่อเป็นการสะสมดาวแดง ที่สำคัญในแต่ละครั้งเราจะเก็บดาวมา ดาวนั้นมีความสำคัญอย่างไร เราก็จะเอาดาวนี้ เรียกว่าดาวสีแดง ไปซื้อของกัน ไปแลกซื้อของเดินออกมาที่ White House ตรงทางเข้า เดินเลี้ยวขวาไป นี่เลยซีซั่น กดสี่เหลี่ยมก็จะเป็นการซื้อของไม่ว่าจะเป็น Weapon Craft Gear Name Optimization Regency แล้วก็ Exotic ตามค่าจำนวนของดาวก็อย่างเช่น Exotic ก็ 20 ดาว ใครจะซื้อหาอะไรตอนนี้ก็เก็บสะสมกันไป มาเริ่มตัวอย่างกันดีกว่า วับมาที่ Federal Emergency Bunker เดี๋ยวเปิด Tracking ให้ก่อน โอเค หลังจากที่เราเปิดให้ Event Global Event นี้ Active แล้ว ผมก็ทำ Tracking ให้ดูด้านขวามือ ลงไปเล่นกันเลยดีกว่า ก็เดินลงไป เตรียมอาวุธให้พร้อม ศัตรูของเราสังเกตหัวที่หัวนะครับ จะมีเครื่องหมายบวกและลบ เหลืองและน้ำเงิน เราต้องยิงให้ถูกสี สีของเราก็คือที่แขน สังเกตที่แขนเรา ตอนนี้เป็นสีน้ำเงินอยู่ ยิงได้2ตัวก็จะขึ้นหมายเลข2ในลักษณะของสีเดียวกัน เรียบร้อย 3 ตัว damage ของเราก็จะแรงขึ้น melee เข้าไป 4 ละ melee เพื่อเปลี่ยนสี เอาใหม่ ยิงพลาดนับใหม่ เหลือง 1 ต่อยให้เปลี่ยน เป็น 2 วิธีเปลี่ยนสีทำได้หลายอย่างครับ 1. เปลี่ยนปืน จากปืนที่ 1 เป็นปืนที่ 2 สีก็จะเปลี่ยน หรือ รีโหลด อย่างเงี้ยก็เป็น 4 ตัวละ เก็บได้สูงสุด 5 ตัว Damage ก็เยอะขึ้น มาละ โอ้โห แล้วเหลืองมาตัดหน้าทำไม มาบังทำไม โอเค ได้เหลือง อันนี้เอาเหลือง ต่อยดู เปลี่ยนสีสิ โอเค เปลี่ยนแล้วก็ยิง โอ้ ที่แคบ ชุลมุน เรียบร้อยครับ นี่คือเบื้องต้น ของ Event เมื่อเราเข้าด่านเสร็จจัดการเป็นที่เรียบร้อยประมาณหนึ่งแล้ว เราก็จะกลับไปที่หน้าด่านเพื่อเริ่มต้นใหม่อีกสักครั้ง ก็เดินออกมาที่หน้าด่าน มาที่หน้าเมนู เสร็จแล้วก็เลือกความท้าทาย ลองเป็น Challenge ไปก่อนแล้วกัน แล้วก็กด Replay ลงไปจัดการใหม่อีกสักรอบ
Need to find out what happened to the team that went to try to repair the main shade node. The federal shelter should be beneath your current position. Find a way down there and proceed with caution.
ตอน นี้เป็นสี น้ำเงินเปลี่ยนปืน ยิง reload แขนเปลี่ยนสีลำบากชีวิตหน่อย แต่ก็ถือว่าเป็นสนุกเอาไป น้ำเงิน ต่อย โอเค ในการทำในวันแรกนะครับ เงื่อนไขในวันแรกก็จะมีอยู่อันหนึ่ง ที่เป็นการต่อย ให้เจ้าศัตรูของเราเนี่ยเปลี่ยนสี ต่อยทีนึงก็ได้แต้มหนึ่ง ทำทั้งหมด50ครั้ง สีเหลืองสีเหลืองเข้าไปไม่ใช่ ยิงผิดก็ไม่เข้าอะครับ damage ก็จะน้อยมากจากหลักแสนก็จะเหลือหลักหมื่น แต่มีอยู่ภารกิจหนึ่งที่ต้องยิงเข้าหัว Headshot เลย Headshot Negative Negative ตัวนี้ก็หมายถึงตัวสีน้ำเงิน Positive แปลว่าบวก โอเคเข้า 1เหลืองโอเค อันนี้น้ำเงิน โอ้โห reload สีเปลี่ยนไม่ได้เอาใหม่ เอาใหม่โอเค ก็จะทำอยู่อย่างนี้ หลังจากนั้นผมก็จะเดินออกไปข้างนอกเหมือนเดิม
To repair the main shade node. The federal shelter should be beneath your current position. Find a way down there, but proceed with caution.
เราก็ลงมาข้างล่าง สีเหลืองเมเล่เราเหลือ2ครั้ง ทำให้เขาเปลี่ยนสี 49 เก็บไปก่อน เอาตัวนี้แล้วกัน โอ้ มือลั่นไม่เป็นไรเอาตัวนี้ตัวนี้วิ่งวิ่งวิ่งไป ตบ เรียบร้อย1ภารกิจ บรรเลงต่อ ขณะที่ตัวหนังสือขึ้นนะครับเป็นตัวเลข เขาเรียกว่า Buff Active ก็จะได้ อีกหนึ่งภารกิจ คือการยิง Buff Active ทั้งหมด50ตัว
Down there, but proceed with caution.
เดี๋ยวมาดูกัน Bug Active ตอนนี้1ตัว 2 ได้48 49 50เรียบร้อย ถ้ายิงช้าศัตรูก็เปลี่ยนสีเหมือนกันนะครับ ก็จะมีเวลาให้เราอยู่ เนี่ยสีผิด หลักหมื่นเท่านั้น ยื้อเข้าไว้ยื้อเข้าไว้90 195เหลืออีก5ตัว196 196ตัวบวก positive positive ยิงตัวบวก ไม่ใช่ ตัวลบตัวลบก็ต้องยิงหัว ตอนนี้ได้40 197
Caution.
ตัวบวก ไปต่อยทำไมเนี่ย จะยิงหัวนะครับ พยายามยิง อยากลองยิงเข้าหัว headshot ไม่เป็นไร 198 หัว ได้ 41 โอเค เหลืองเหลืองบวกบวก 2 ตัวเดียว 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 เรียบร้อย ครบ 200 ตัว ทีนี้ก็จะเหลือแค่ ภารกิจยิงหัว ตัวที่เป็นลบ นี่แหละครับก็คือสรุปโดยรวม Event ที่มีชื่อว่า Polarity Switch ที่ให้เราเลือกยิงตามสี ก็เพิ่มความท้าทายให้ตัวเอง ค่อยๆละเมียดยิง สำหรับผมเคยไปลองใช้ skill พวกป้อมพวกโดรนเข้าช่วย ก็ดีครับก็ให้มัน ก็ตั้งสาย skill ให้ยิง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 ไป ส่วนตัวเล็กๆ แล้วค่อยมาปานีตเก็บ หวังว่า แต่ละคนคงทำภารกิจให้ครบทั้ง 4 วันและเก็บสะสมดาวไปแลกซื้อของกันได้นะ ตัวสุดท้ายละ ยื้อ สีไม่เปลี่ยนเก็บไปเลยดีไหม โอเค ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ